คนนี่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  ลูกโตมากดูดูดิอุ้ย นี่ทุกคนเห็ดระโงกกลุ่มนี้สวยๆเลยนะครับเห็นไหมโอ้นี่เห็ดโคนดอกตูมๆอยู่เลยนะครับเห็ดโคนหลวงหรือว่าเห็ดปวกตาบนะครับนี่ ทุกคนครับ วันนี้ผมเข้าป่ามาในจังหวัดพะเยามาเก็บเห็ดกันอีกแล้วนะครับนี่แล้วก็นี่เห็นไหม เห็ดลมครับเห็ดลมหรือเห็ดไข่หรือเห็ดด่านหรือว่าเห็ดตะไคร้นั่นเองครับทางบ้านผมจังหวัดพะเยาจะเรียกว่าเห็ดลมนะครับนี่ วิธีการหาเห็ดนะครับคนหาเห็ดเราจะต้องแบบ ดูให้ทั่วๆนะครับเพราะบางครั้งมันจะซ่อนอยู่ใต้ใบไม้แบบนี้เห็นไหมล่ะครับเราก็จะมองเจอเห็ดลมซ่อนอยู่ใต้กอไม้แบบนี้แหละครับ หอมเห็ดลม นี่ทุกคน เห็นนะ เห็ดโคนดำนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็ดโคนดำนะครับนี่ เก็บก่อนเก็บก่อน เห็ดโคนครับทุกคน ช่วงนี้มันโดนฝนนะครับดอกมันจะนิ่มไปนิดนึง นี่เห็ดโคนตรงนี้อีกดอกหนึ่งดอกเล็ก <laughs> นี่แหละครับเห็ดโคนดำ โดนฝนช่วงนี้นะครับช่วงนี้เดือนสิงหาคมฝนตกเยอะ ดอกเห็ดดอกเห็ดมันจะนิ่มไปนิดนึงนะครับแต่นี่เหนียวเหนียวกรุบๆอยู่เลย นี่ นี่ ทุกคนครับ <laughs> โอ้ยร้อน นี่ อย่างที่ผมบอกนะครับใครที่ยังไม่เคยเข้าป่ามาหาเห็ดนะครับเวลาที่เราเข้าป่ามาหาเห็ดเราจะต้องใช้ความเพียรใช้สายตานะครับในการมองบางทีมันโดนใบไม้บังอยู่แบบนี้นะครับถ้าเรามองจากมุมนี้ก็อาจจะไม่เห็นแต่จริงๆแล้วมันซ่อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมล่ะครับเห็ดลมดู โห แล้วดอกโตดอกแข็งด้วยนะครับเนี่ย หอมเนี่ยเห็นไหม เห็ดลมหรือเห็ดไข่หรือเห็ดตะไคร้อันนี้ทางบ้านผมจังหวัดพะเยาจะเรียกว่าเห็ดลมนะครับบางที่ก็เรียกว่าเห็ดด่านครับนี่ เห็ดลมหอม เดี๋ยวหาพวกมันแถวๆนี้นะครับ นี่ทุกคน เจอเห็ดโคนอุ้ยอุ้ยตรงโคนมันโดนไอ้นี่กิ้งกือเห็นไหมนะครับโดนกิ้งกือกินไป งั้นเราตัดเอาแค่นี้พอนะนี่ เห็ดโคนครับทุกคน เห็ดโคนหลวงหรือว่าทางอีสานจะเรียกว่าเห็ดปวกตาบนะครับนี่ นี่เห็ดโคนครับ นี่ นี่คือเห็ดหน้าม่วงหรือว่าเห็ดหน้าม้อยนะครับนี่เห็นไหมนะครับ นี่ ดอกเห็ดสีม่วงสดใส นี่ ดอกเห็ดสีม่วงแบบนี้กินได้นะครับ นี่เจอเห็ดระโงกอีกแล้วนะครับนี่ เห็ดระโงกเห็ดระโงก นี่เจอเห็ดระโงกดอกตูมนะครับ ระมัดระวังนะครับเห็ดระโงกใครที่ไม่ชำนาญอย่าเก็บมากินนะครับบางครั้งมันจะมีคู่แฝดของมันก็คือเห็ดระงากหรือเห็ดระโงกหินนะครับเป็นเห็ดที่มีพิษนะครับแต่อันนี้กินได้ นี่ได้สองลูกแล้ว โหนี่ทุกคนดูดิดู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 นี่นะครับเจอเห็ดระโงกนี่ ลูกโตอยู่นะใช้ได้อยู่นะเห็ดระโงกอยู่บริเวณริมห้วย และแล้วก็มาเจอเห็ดระโงกบริเวณริมห้วยนะครับนี่เห็ดระโงก ดอกใช้ได้เลยนะ นี่ นี่ครับ เห็ดระโงก นี่เห็ดระโงกดอกนี้ที่เราได้ทุกคนและแล้วก็เจอลูกโตละในเห็ดระโงกนะครับ นี่ทุกคนครับเดินมาตรงนี้เจอเห็ดโคนอีกแล้วนะครับเห็ดโคนแดงครับนี่ ครับ ทีแรกผมคิดว่าเป็นเห็ดโคนแดงนะครับแต่พอดูดีๆแล้วน่าจะเป็นเห็ดโคนหลวงหรือว่าเห็ดปวกตาบนั่นเองครับนี่ เป็นดอกตูมอยู่นะนี่หู การอ้วนๆดอกตูมๆอืมแข็งกรุบๆเลยนะ นี่เห็ดโคนหลวงหรือเห็ดปลวกตาบนั่นเองนี่ดอกตูม โดนหอยทากกิน นี่ นี่ดอกตูม สองดอกแล้วก็นี่หนึ่งดอกดอกโตมาก เห็นนะพยายามจะเอาโคนเห็ดโคนบริเวณโคนมันจะอร่อยนะครับนี่ อุ้ยขาดไปนิดนึง ไม่เป็นไรนะครับเหลือเชื้อไว้ นี่เห็ดโคนดอกตูมๆอยู่เลยนะครับเห็ดโคนหลวงหรือว่าเห็ดปวกตาบนะครับนี่ ดอกตูมสวยๆเลย นี่ทุกคนเจออีกแล้วนี่เห็นไหมนี่เห็ดระโงกเห็ดระโงก มันโผล่จากดินมานิดเดียวเองนะครับเนี่ย นะ เห็ดระโงก เดี๋ยวต้องหาบริเวณนี้อีกนะครับ นี่ได้อีกลูกหนึ่งแล้วเห็ดระโงก โอ้ยทุกคนนี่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  ลูกโตมากดูดูดิโอ้ยเห็ดระโงกเห็ดระโงกโอ้ยลูกโตมาก ทุกคน โชคดีมากๆเลยนะครับนี่นี่โอ้ย โอ้ย เท่าไข่ไก่เลยนะครับเนี่ย เห็ดระโงกเห็ดระโงก นี่เห็ดระโงก นี่ทุกคนเห็ดระโงกกลุ่มนี้สวยๆเลยนะครับเห็นไหมโอ้ นี่เจออีกแล้วนะทุกคน เห็ดละโงก เห็ดละโงกอุ้ยนี่หนึ่งลูก ต้องระวังนะครับ เผื่อลูกเล็กๆมันอยู่แถวนี้ นี่นี่อีกหนึ่งลูกนะ โอ้ยอยู่ใต้ดิน ปาดไปโดนใต้ดิน โอ้ นี่สามลูก นี่เห็นไหมล่ะครับ ปาดโดนไปนิดนึง โอ้ยนี่อีกลูกนึง นี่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 เดี๋ยวมาดูนี่ โอ้ยตรงนี้อีก นี่ลูกที่สี่มันซ่อนอยู่ใต้ดินนะครับ เอ้ย นี่ โหเห็นไหม ตรงนี้ได้สี่ลูก หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวปาดตีนเห็ดก่อน นี่ทุกคนตรงนี้ได้สี่ลูกนะครับ ลูกไม่โตมาก แต่ขนาดกำลังพอดีกินนะ นี่ เห็ดละโงก เห็ดละโงก ทุกคนครับ วันนี้ผมเข้ามาหาเห็ดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามแล้ว แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีฟ้าร้องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับ ได้เห็ดละโงกดอกตูมๆกลมๆเยอะเลยละครับ นี่ทุกคนครับ ผลงานเก็บเห็ดวันนี้นะครับ นี่เห็ดลม เห็ดลมโอ้ยดอกสวยๆเลยเห็นไหมเห็ดลม เห็นไหมครับ นี่เห็ดลม แล้วก็เห็ดโคน เห็ดโคนหรือเห็ดปวกนะครับ นี่ แล้วก็เห็ดละโงกเห็นไหม เห็ดละโงกได้เยอะเลย ทุกคน เห็นปะ นี่เห็ดละโงก เห็นไหมล่ะครับ แล้ว เนี่ย ผลงานการหาเห็ดวันนี้นะครับ ก็น่าจะแกงได้ประมาณ สองสาม ถ้วยเลยนะครับ เนี่ย นี่แหละครับ